ตัวนี้มาดู receiver tx-nr474 นะครับ ตัวนี้ขึ้นเช็ค speaker นะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมาจะไล่เช็คลำโพง มีไฟรั่ว ชุดได นะครับ ขึ้น NG นี่คือมีไฟรั่ว บางรุ่นหรือบางครั้งที่มีอาการแบบนี้ บางทีเกิดจาก สายลำโพงช็อตแตะกันนะครับ บางทีเกิดจากลำโพงช็อตเอง นะครับ แล้วก็ ทำให้เครื่อง protect นะครับ ส่วนตัวนี้สั่งชุด ไดมาแล้วครับ ชุดไดจะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดไดจะเป็นชุดบอร์ดนี้ บอร์ดนี้นะ บอร์ดเล็กๆเนี่ย อันนี้ก็จะ สั่งอะไหล่มาแล้ว อะไหล่ที่สั่งมาก็จะตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่จะให้เพื่อนๆดูนะครับ อะไหล่ที่สั่งมา มี part ตรง เป็น tx-nr474 นะครับ ไหนล่ะ ตัวนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะเพราะถ่ายจากมือถือ นี่นะครับ 474 นี่ก็เป็น บอร์ดใหม่ เดี๋ยวติดตามกันหลัง จากการที่เราจะเปลี่ยน ใส่ตรงนี้ นะครับ กับ tx-nr 474 กับอาการ NG นะครับ หรือว่าเครื่องค้างจะกดอะไรไม่ได้นะครับ อาการแบบนี้กดไม่ได้ นะ เปิดขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็จะขึ้น NG หรือดับไปเลย นะครับ นี่เกิดจากอาการไฟรั่วนะครับ เรามาติดตามกันจากการเปลี่ยน บอร์ดไดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ นี่เป็นตัวเดิม บอร์ดเดิม บอร์ดเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่คร่าวๆดูก่อน ยังไม่ต้องไขน็อตนะครับ ดูว่า เปิดติดไหม นะครับ มาดูกันเลยครับ เปิดติดไหม ค้างเหมือนเดิมไหม ขึ้น NG ไหม นี่นะครับ เดี๋ยวจะ ลองให้ดู น็อตยังไม่ต้องไขนะครับคร่าวๆให้ เพื่อนๆดูก่อน นะครับ นี่ฝุ่นก็ยังไม่ได้เป่าเลยนะครับยังไม่ทำความสะอาดเลย เดี๋ยว ทำให้เครื่องใช้งานได้ปกติก่อน เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดกันนะครับ ก็เสียบปลั๊กเลย ใส่สาย connector อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว มาลองเปิดดูกันนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ สาเหตุก็ เป็นได้หลายอย่าง ลำโพงช็อตหรือสายลำโพงแตะกัน หรือ เสื่อมตามอายุ หรือ ตัว ชุดไดนี่ แต่ไฟรั่วไม่เยอะนะครับถ้าแบบนี้ไฟรั่วนิดเดียวมันก็จะ protect ตัว ของมันเองเลย มันจะ save ลำโพง ชุดอื่น เพื่อไม่ให้ลำโพงพัง นะครับ เวลาไฟรั่ว รีเลย์จะไม่ต่อนะครับรีเลย์ลำโพง มันจะตัดก่อนถ้าเป็น แอมพวก Onkyo นะครับ save ลำโพงเรา ถ้ามีไฟรั่วบางรุ่นก็จะ ตัดดับไปเลยเปิดขึ้นมาปุ๊บ ตัดติดแป๊บนึงแล้วก็ดับ อันนั้น สันนิษฐานได้เลย เพราะว่าแอมมีปัญหาหรือไฟรั่ว เพื่อ ที่มันตัดเพื่อ save ลำโพงของเราเพื่อไม่ให้ลำโพง ตัวอื่น ขาด หรือช็อต นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ ชุดไดเสียไฟรั่วนะครับก็เปลี่ยนแล้วก็ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวก็ ผมจะทำการทำความสะอาดลองเครื่อง test เครื่องแล้วก็ เก็บงาน นะครับก็ขอบคุณที่ติดตาม กับคลิปนี้ อาจจะ ได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์บ้างนะครับก็อยากทำคลิป ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆอยากสอบถามก็ สอบถามได้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ